เร็วหน่อยกายเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว
เออ แบบนะ คือฉันก้าวขาไม่ออกแล้วอะตอนเนี้ย
แต่ว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะเรายังเหลืออีกหนึ่งภารกิจอ่ะต้องรีบทำให้เสร็จก่อนเวลาจะหมดแล้วก็ก่อนคู่อื่นๆด้วย
นี่ ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆอะ
กายนายต้องไหวดินายบอกว่าจะเอาชนะใจตัวเองไม่ใช่หรอ
ใช่ แต่ว่าฉันกลัวเป็นตัวถ่วงนายนี่นายไปคนเดียวก็ได้นะ
เอ้ยมันเป็นทีมด้วยมาด้วยกันขนาดนี้แล้วจะให้ฉันไปคนเดียวได้ไงอะ
แต่ว่าฉันเดินไม่ไหวแล้วอะฉันเหนื่อยมากฉันอยากจะไปกับนายนะ อยากไปกับนายมากๆอยากไปกับนายทุกที่อยากไปกับนายให้ถึงฝั่งแต่ว่าฉันไม่ไหวอะ
ถ้างั้นก็พักก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปด้วยกัน
แต่ว่ามันไม่มีเวลาแล้ววะ นายต้องไปเองแล้ว
เออ นี่ กาย
ฉันไม่อยากเป็นตัวถ่วงให้นายอะทั้งชีวิตของนายขึ้นอยู่กับเกมนี้นะนายต้องทำให้สำเร็จ
แต่ฉันจะทำยังไงอะถ้าเกิดไม่มีนายไปด้วยฉันจะทำสำเร็จได้ไง
นายทำได้อยู่แล้วทั้งสองภารกิจที่ผ่านมา นายก็เป็นคนทำ
แต่ที่ฉันทำได้มันก็เพราะว่ามีนายอยู่ข้างๆอะ
เออเออ ไม่เกี่ยวกับฉันหรอกนะนายเก่งอยู่แล้ว
เกี่ยวดิ ใครบอกว่ามันไม่เกี่ยว
นี่อย่าเพิ่งมาอะไรเลยนะรีบไปทำภารกิจให้สำเร็จเถอะ
แต่ว่าฉันอยากให้นายไปด้วยนี่
ว่าแต่เนี่ยเหลือเวลาไม่ถึงห้าชั่วโมงแล้วถ้านายไม่รีบอะทุกอย่างที่เราทำมามันจะจบลงนะ
เออเออ
นี่ ต่อจากเนี้ย ฝากนายด้วยนะเว้ยวานายต้องทำภารกิจของพวกเราสองคนให้สำเร็จนะ
นี่กาย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวฉันขอพักแป๊บเดียวแล้วฉันจะรีบไปตามหานายนะ
แล้วถ้านายตามหาฉันไม่เจออะ
ฉันจะตามหาให้เจอฉันมีอะไรจะบอกนายด้วย
เออเฮ้ย
อ่าฮะ
นี่ทั้งสองคน
โอ้น้องบ่าวนี่หว่า
เอ้ยนี่พวกเธอ
เอ่อพวกเธอเป็นไงกันบ้างอะได้ภารกิจที่สามยัง
โอ้ยได้จะมานั่งหน้าเขียบแบบนี้เหรอหายากหาเย็นรู้ไหมหลายคู่อะตายกันที่ภารกิจที่สามนี่แหละ
ฮะถึงขั้นตายเลยเหรอเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ตายจริงๆแบบนั้นหมายถึงว่าแบบภารกิจล้มเหลวอะ
อ๋อก็นึกว่ามีการตายในเกาะนี้ด้วยเพราะว่าฉันน่ะก็เหนื่อยเกือบตายแล้วตอนเนี้ย
อืมพวกเราสองคนก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันน่ะเดินหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอคิดยังไงก็คิดไม่ออกอ่ะเป็นคู่คู่อยู่ด้วยกันคืออะไรอ่ะ
คิดไม่ออกคิดไม่ออกแถมพวกเราอะก็ผิดไปแล้วทีหนึ่งด้วยให้ผิดอีกทีอะก็จบเกม
ใช่พวกเราก็เลยว่าจะกลับบ้านแล้วอ่ะ
ฮะ
เอ้าจะกลับกันแล้วเหรอ
อืมยอมแพ้ดีกว่าจริงๆที่พวกเรามาแข่งกิจกรรมเนี้ยก็ไม่ได้อยากจะชนะอะไรมากหรอกแค่อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคนบ้างอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วฉันกับแฟนน่ะทำแต่งานไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเลยแต่พอได้มาอยู่ด้วยกันสามวันเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าเวลาที่พวกเราได้อยู่ใกล้ๆกันได้อยู่ด้วยกัน มันโคตรมีค่าโคตรมีความสุขมากกว่าเงินเงินทองทองอีกนี่หนูจ๋าต่อจากเนี้ยเขาสัญญาเลยนะกลับไปอ่ะเขาจะทำงานให้น้อยลงและมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น
เขาเองก็เหมือนกัน
นี่อันนั้นเรารีบกลับบ้านกันดีกว่าไหมคึกแล้ว
โอ้ยนี่
โอ้โอดมาตั้งสามวันแล้ว
เออนี่จะยอมแพ้กันจริงเหรอเนี่ยเหลือข้อเดียวเองนะ
นี่ไม่เป็นไรหรอกน่าฉันว่ายังมีคนอื่นที่ต้องการเงินรางวัลมากกว่าพวกเรา อย่างเช่นพวกนายสองคนไงใช่ไหม
เออก็
นี่ น้องบ่าวพี่ขอทายนะน้องบ่าวสองคนน่ะมาช่วยกันเล่นกิจกรรมเพื่อที่จะหาเงินไปแต่งงานกันใช่ไหม
เออไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยบ้า
โอ้ยไม่ต้องเขินลงหน้าน้องบ่าวพี่เข้าใจเอาเป็นว่าสู้ๆนะรีบๆแต่งงานเชิญด้วยอะไปก่อนนะ
บ๊ายบายนะทั้งสอง
โอ้ย
รีบทำภารกิจกันเถอะ
โอ้ยเหลือเวลาไม่ถึงชั่วโมงแล้ว ฉันคงแพ้จริงแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่อย่าเพิ่งยอมแพ้ดิเราต้องผ่านไปให้ได้
แต่เวลาก็จะหมดแล้วอ่ะคู่อื่นๆเขาก็ทยอยยอมแพ้ทยอยกลับบ้านกันแล้วยังไม่มีใครทำภารกิจที่สามได้เลย
พวกเราไงยังเหลือพวกเราอยู่พวกเราต้องทำได้
นี่แต่ว่าฉันเห็นสภาพนายแล้วนายเดินไม่ไหวแล้วนี่
เออก็
อย่างน้อยนายก็ชนะใจตัวเองสำเร็จแล้วนะ
เออ
นายสู้มาถึงขนาดเนี้ยโคตรเก่งแล้วล่ะ
แต่ว่าเรายังไม่ชนะภารกิจนะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันก็แค่กลับไปจนเหมือนเดิม
นี่
<laughs>
ว้า
เออเมื่อกี้อะตอนที่อยู่ริมทะเลนายบอกว่านายจะตามหาฉัน
เออ
มีอะไรจะบอกฉันไม่ใช่หรอ
คือว่าฉันมีอะไรจะบอกแต่จะบอกตอนที่ทำภารกิจสำเร็จแล้วอ่ะ
นี่แต่ว่ามันไม่สำเร็จแล้วล่ะบอกฉันเลยนะ
ไม่เอาฉันจะรอภารกิจสำเร็จ
เอาแล้วฉันจะมีวันรู้ไหมเนี่ย
ถ้างั้นก็ทำภารกิจให้สำเร็จดิ
ก็ฉันคิดไม่ออกนี่อะไรอ่ะเป็นคู่คู่อยู่ใกล้
เราก็ต้องกลับมาคิดว่าอะไรมันเป็นคู่บ้าง
ๆเอออืม
เป็นคู่คู่คู่กันเหรอ
ก็
เออ ฉันคิดอะไรบางอย่างออกแล้ว
เออ ฮะอะไรหรอ
แต่ฉันไม่มั่นใจอ่ะฉันกลัวทำนายแพ้
เอ้ยลองพูดออกมาก่อนเถอะนะ
คำใบ้ก็คือเป็นคู่คู่อยู่ใกล้ๆใช่ไหม
อืม
ก็น่าจะเป็นการถ่ายภาพคู่ไอ้ลุงนั่นไหมอ่ะ
เออ
ก็ตอนบอกภารกิจไอ้ลุงนั่นอ่ะอยู่ใกล้ที่สุดแล้วนะ
จริงด้วยอ่ะ
แต่ว่าฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะ
เออ
ฉันกลัวทำนายแพ้
ฉันว่าใช่
เออแต่ว่า
ไปกันเถอะกาย
ไปไปไหน
ไปทำภารกิจที่สามไง
แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
นี่ไม่เป็นไรหรอกนะถ้าจะแพ้ เราก็จะแพ้ไปด้วยกันนะ
เออ
หืมอ่ะ
ฮะ
เอาว่าไงจะมากลับบ้านอีกคู่แล้วเหรออะไรวะมากันเป็นพันคู่ตอนเนี้ยเหลือเล่นไม่ถึงสิบคู่นะเหลือเวลาอีกตั้งครึ่งชั่วโมงรีบกลับกันไปไหนเนี่ยเอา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 แต่ยอมแพ้ก็เข้าใจจะกลับก็กลับได้เลยแต่ไม่ได้เงินรางวัลนะจ๊ะ
ฮะไม่ได้มากลับซะหน่อยลุง
เอาไม่ได้มากลับแล้วมาทำไมกันนะนี่เหลือเวลาครึ่งชั่วโมงนะรีบไปหาภารกิจที่สามรีบถ่ายส่งมาเร็ว
ก็พวกเรามาหาภารกิจที่สามอยู่ไง
อ๋อภารกิจที่สามไม่อยู่อะไรแถวนี้วะ
ก็ลุงพูดเองนี่ว่าอยู่ใกล้ๆไม่ใช่หรอ
ก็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 ใช่ใช่ใช่ก็อยู่ใกล้ๆอ่ะภารกิจที่สาม
นี่ลุงทำไมลุงต้องพูดติดติดอ่างด้วยอ่ะ
ก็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 ไม่ไม่ได้ติดซะหน่อยติดอบนวดนะ
นี่แสดงว่าภารกิจที่สามอยู่ใกล้ๆนี้แล้วใช่ไหม
เออก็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 ไม่รู้ใครจะไปรู้เล่าบอกไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดพวกเราจะทำอะไรบางอย่างลุงก็จะไม่ห้ามใช่ไหม
เฮ้ยจะจะทำอะไรอ่ะพูดแปลกๆนะเนี่ยพูดให้มันเกียร์ๆจะทำอะไร
ถ้าพวกเรา จะขอถ่ายรูปคู่กับลุงอ่ะ
อ่าถ่ายรูปคู่กับฉันเนี่ยนะเพื่อ
ก็เป็นคู่อยู่ใกล้ๆนี่
นี่แต่จะบ้าเหรอมาถ่ายคู่กับฉันเนี่ยนะ
ทำไมลุงจะไม่ให้ถ่ายเหรอ
เออให้อยากถ่ายก็ถ่ายแล้วแต่นะ
ถ้างั้นถ่ายเลยนะ
เออว้าเอาจริงเหรอ
อืมถ่ายแล้วนะ
เออ
ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองทดลองดูกันไหม ขยับให้หัวใจมันตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะ
อุ้ยบัตรสีบัตรเถลิง
แต่ว่า
มีแต่ฉัน
ถูกไหมอะลุงถ่ายรูปคู่กับคู่ของเราใช่ไหมอยู่ใกล้ที่สุดแล้วนี่
<laughs> ถูกต้องพวกนายทำภารกิจสำเร็จ
หา
เย้ฉันกะไว้แล้ว
นี่ตามฉันไปเอาตังค์แล้วกันจริงๆถ่ายคู่กันก็พอไม่ต้องจูบปากกันโชว์หรอกอุ้ยบัตรสีบัตรเหลิงขนลุกขนชุนโอ้ยไปตามฉันมาแล้วกัน
เย้ชนะแล้วเว้ยนี่เราชนะแล้ว
เออ
นี่ดีใจหน่อยดิอึ้งอะไรอยู่อ่ะ
ก็ทำไมนายต้องจูบฉันด้วยอ่ะ
ก็จูบคืนในวันแรกที่นายล้มมาจูบฉันแล้วมั้งและครั้งนี้นายก็แหย่ลิ้นเข้ามาอีกแล้วนะ
เออ คือว่ามัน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 อึ้งอ่ะแต่ว่าครั้งนี้นายไม่กัดลิ้นฉันแต่ว่านาย
เออ
เอ้ยทำไมทำเรื่องแบบนั้นต่อหน้าคนอื่นแล้วเนี่ย
นี่เป็นอะไรรีบเอาเงินรางวัลก่อนเถอะนะ
เออเอออืมก็ได้
เออเดี๋ยว
ฮะ
ฉันทำภารกิจสำเร็จแล้วนะไหนนายบอกว่ามีเรื่องที่นายจะบอกฉันนะ
เออ เรื่องนั้นไปเอาเงินรางวัลกันก่อนดีไหม
ไม่เอา ก่อนจะไปบอกฉันก่อนดิว่านายมีอะไรจะบอกฉันหรอ
ฉันแค่อยากจะบอกว่าเออ
นี่บอกมาเลย
ก็แค่อยากจะบอกว่า
โอ้ยนี่ฉันพูดก่อนก็ได้ นายมาที่เนี่ย นายไม่ได้แค่ชนะใจตัวเอง แล้วก็ชนะภารกิจหรอกนะ
อืม
นายยังชนะใจฉันด้วยอ่ะ
เออ
นายทำให้ฉันชอบนายแล้วอ่ะ
เออชอบฉันงั้นเหรอ
อืม เอาชนะใจฉันแล้ว รับผิดชอบด้วยนะเว้ย
เออ
เอออะไร รับผิดชอบไหมเนี่ย
รับดิต้องรับผิดชอบอยู่แล้วอ่ะ
<laughs> รับผิดชอบจริงๆล่ะ
เออ อืม
แล้วไหน ฉันพูดแล้วนะ สิ่งที่นายจะพูดกับฉันคืออะไร
คือฉันจะบอกว่าเงินสิบล้านนี่เป็นส่วนแบ่งของฉันนะฉันยกให้นายจริงๆนะ
เออแค่นี้เองเหรอ
เออคือจะบอกว่าถือว่าเงินสิบล้านนั่นเป็นค่าสินสอดแล้วกันนะเออ
อือหือ <laughs> ก็โอเค สิบล้าน ถือว่าค่าตัวฉันแพงอยู่นะเนี่ย
เออพอแล้วนะไปเอาเงินกันเถอะแล้ว
อืม เราจะได้กลับบ้านไปเอาอย่างอื่นด้วย
เอ้ยทะลึ่ง
เอาหัวใจนายลามกเอง
ขยับเข้ามา
อะไร
ได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหม ขยับให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ